Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ครับเป่าครับ ปัดเป่าได้หมด ครับอ๋อมือหนักนี่ขนาดเป่าไฟยังดับอะ แต่ นะเพราะฉะนั้นเวลาถ้ากำลังตู้ร้อนมาก็พัดให้แกหน่อยนะ ท่านจะได้เย็นๆ ครับในโอกาสนี้เดี๋ยวเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญพ่อเมืองนะครับของอำเภอขาณุวรสุรีได้กล่าวอวยพร